หมอสั่งซีทีสแกนด่วน คิง เดอะวอยซ์ หวั่นสมองบวม หลังเข้า ICU หายใจไม่ออกทรงตัวไม่ได้ ภรรยาอัปเดตอาการ คิง เดอะวอยซ์ หมอสั่งซีทีสแกนด่วน หวั่นอาการสมองบวมหลังเข้า ICU หายใจไม่ออกทรงตัวไม่ได้ ขอบคุณลูกสาวหัวใจแข็งแกร่ง แม่ก็สโตรก พ่อก็สโตรก แฟนๆ ต่างส่งกำลังใจนักร้องหนุ่มคนดัง คิง เดอะวอยซ์ หรือคิงพิเชษฐ์ บัวชำ หลังจากภรรยาโพสต์อาการสามีหายใจไม่ออกทรงตัวไม่ได้ ถูกส่งเข้า ICU และพบว่าเป็นอาการสโตรก ต้องทำซีทีสแกนด่วน งูภรรยาคิงนะคะ เบื้องต้นเนื่องจากคุณหมอยังไม่มา สิบเจ็ดทับศูนย์แปด ภรรยา หกโมงเช้าหายใจไม่ออกทรงตัวไม่ได้บ้านหมุนอาเจียนโรงแรมช่วยเรียก หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งหกหกเก้า เช็คอาการบอกว่าไม่หนักมาก ถ้าไปโรงพยาบาลรัฐคงต้องต่อคิว จึงตัดสินใจไปเอกชน ถึงโรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียลเข้าฉุกเฉินตรวจเลือด ซีทีสแกนรอบแรก พบเส้นเลือดตีบบริเวณคอด้านขวา ตรงสมองน้อย ส่งเข้า ICU หมอสั่ง ซีทีสแกนเพิ่ม ผลเส้นเลือดแดงตีบหลายจุดมีผลต่อการทรงตัว แต่ไม่ได้มีอาการอ่อนแรง ยังนอนไม่ได้อาเจียนหลายครั้งลืมตาไม่ได้นอน ICU ต่อ ได้ฉีดยาละลายลิ่มเลือดให้ บี หนึ่งสอง และโพแทสเซียมผ่าน ไอ วี ตัดสินใจทำเรื่องส่งตัวกลับกทมเนื่องจากไม่เข้าข่ายยูเซฟต้องจ่ายเองทั้งหมด รอคำตอบจากโรงพยาบาลมีสิทธิ์อยู่ สี่ ชั่วโมง ไม่ตอบกลับ ทางสปสช.ช่วยประสานงานจนได้โรงพยาบาลแพทย์ปัญญารามคำแหงซอยสี่ เคลียร์บิล นั่งแอมบูแลนซ์กันมาเคลียร์เอกสารขึ้นห้องเกือบตีสามวันนี้ อาการทรงๆยังลุกไม่ได้เคลื่อนไหวเร็วๆไม่ได้เวียนหัว เห็นภาพซ้อนแต่แรงยังดี ไม่มีแขนขาอ่อนแรง พูดรู้เรื่องอยู่ทานได้นิดหน่อยตอนนี้รอคุณหมอมาดูอาการวางแผนการรักษาต่อไปว่าต้องอยู่กี่วันยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกครั้งค่ะ อัปเดตสองอาการคิงภรรยาโพสต์แทนค่ะ สิบเก้าศูนย์แปดหกแปด คุณหมอ คุณหมอให้ดูผล ซีทีสแกนจากทางพัทยาสรุปสโตรกนะคะ ตีบตรงเส้นเลือดแดงฝั่งขวาหลายจุด ตรงส่วนสมองน้อยบริเวณคอ ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมการทรงตัวและการเคลื่อนไหว อย่างไรก็ตามคุณหมอขอ ซีที อีกครั้งวันพุธนี้ค่ะ อาการวันนี้ยังนอนทั้งวันทั้งคืนขยับตัวเร็วไม่ได้ ควบคุมแขนขวาได้ไม่เต็มที่ แขนขายังไม่อ่อนแรงบ่นหนาวตั้งแต่หัวค่ำทั้งๆที่ปกติขี้ร้อนอย่างมาก เวียนและปวดศีรษะลืมตาได้แต่มองไม่เห็นมากนัก เห็นเป็นภาพซ้อนและทำให้ปวดหัวเวียนหัวหนักขึ้น จึงยังไม่สามารถดูโทรศัพท์ได้เลย เพราะฉะนั้นต้องขออภัยที่คิงยังไม่สามารถตอบข้อความใดๆได้ แต่สัญญาค่ะว่าจะให้คิงอ่านทุกเม้นต์ในวันที่อาการดีขึ้นค่ะ ถ้าใครมีคำแนะนำหรือเรื่องสำคัญอะไรรบกวนส่งทางงูแทนนะคะ ถึงนาทีนี้ขอบคุณทุกคนอย่างมากมากจริงๆสำหรับกำลังใจพลังที่หลั่งไหลเข้ามา โดยเฉพาะ วาย ทู Rock ที่ตั้งใจจัดงานเพื่อคิงในเร็ววันนี้ คือเราน้ำตาไหลกับความห่วงใยของเพื่อนๆพี่น้องหลายๆรอบมาก ทั้งเพื่อนงูที่พากันไปเอารถของเรากลับมาจากพัทยาได้อย่างไว เพื่อนคิงก็พร้อม support ในทุกด้านส่งมาให้ทุกช่องทาง ส่งใจมาให้ทุกช่องทาง ขอบคุณลูกสาวที่ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี หัวใจหนูแข็งแกร่งมากลูก แม่ก็ stroke พ่อก็ stroke เดี๋ยวเราต้องปรับตัวกันยกใหญ่ในทุกมิติ ช่วงนี้อาจมีการตัดสายบางท่านลืมตอบลืมโทรกลับ ยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หัวหมุนจริงๆค่ะ ทั้งพ่อตัวเอง พ่อของลูกและลูกและตัวเองที่ยังไม่ recover ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิงยังอยู่ที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญารามคำแหงซอยสี่ ห้อง สี่สิบแปด อีกสักพักนะคะ ส่งข้าวส่งขนมผลไม้อาหารเม็ดเปียก เผื่อคนเฝ้าได้นะ ขอบคุณแทนคิงด้วยค่ะ ล่าสุดภรรยายังโพสต์อัปเดตวันนี้ สิบเก้า สิงหาคม หกแปด ว่า อัปเดต สาม คุณหมอเข้ามาเช็คแล้วสั่ง ซีทีสแกนด่วนวันนี้ กลัวมีอาการสมองบวม ขอให้หายเร็วๆนะคะ ขอบคุณข่าวสดค่ะ